ฝนตกกว่ารอง แดดร้อน เพียงใด ฟ้าฝน ก็ต้องมาหาช้างครับ บาลงกินน้ำในห้วยครับไปไป ไปไปกินน้ำขึ้นมากินหญ้านี่เดี๋ยวว่าจะมืดเดินไปทำงานข้าวแปลงไม่กับเราลูกไป ยา อุดมอุดมสมบูรณ์กันจริงครับแต่ว่า โอ้ยไปโอ้ย น้ำคาดไม่ได้ครับช้างครับ ต่อให้หญ้าดีเพียงใดครับถ้าไม่ได้กินน้ำครับก็ แย่ครับ ตายได้ครับ โอ้ยไปโอ้ย บางทีฝนตกฝนตกคิดว่าช้างไม่หิวน้ำแต่ว่า ไม่จ่ายครับต้องกินน้ำ ไปไปไป ไปลงไป พ่ายใจมาเอ็ม ถ้วยพ่ายใจถ้วยพ่ายใจถ้วยพ่ายใจ ถ้วยพ่ายใจไปกินน้ำก่อนไปจ่ายเมีย มันปรำอยู่นั่นแหละกินขาทางจริงวะป้าไปเอ้ยกินน้ำก่อนนี่ไปเมื่อมาเอ้ย มาเอ้ยจ่ายมาเอ็มมาเอ้ย ไปไป ไม่ยากเออน้ำ ไปไปเอ้ย ไป ไปจ่ายไปเด้ยนะอย่าเอากล้วยน้ำวาเขา ไปได้ได้เออ เปิดกว้างมันรู้จักกว้างเว้ย เด็กนี่อุ้ยไปอุ้ยไปอุ้ย ไปไป กินขาทางกินทั้งวันนี่ อุ้ยไปอุ้ย พ่ายชายไปตักอุ้ย พ่ายชายตัก พ่ายชายไปตักอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปตักอุ้ยอุ้ยพ่ายชายไปตักก้อนตาอุ้ยเดี๋ยวขึ้นมากินอุ้ยไปอุ้ย อุ้ย อุ้ยตักอุ้ย เอาเอา เอา ตักตัก ถ้อยตัก น้ำครับ ว่าถ้อยตักอย่าเดินไปเรื่อยนะตา ถ้อยตักมันเดินไปหน้าเรื่อยว่าถ้อยลังนี่อ๋อ ว่าถ้อย ยกเลือโอ้ย น้ำห้วยน้ำธรรมชาติกับ ตั้งตั้ง นี่ครับนี่คือวิถีชีวิต การเลี้ยงช้าง อยู่กับความเป็นจริงครับ ไม่มีดราม่า ไม่มีตัดต่อไม่มีสร้างภาพครับ นี่คือการไลฟ์สดครับ ว่าชีวิตการเลี้ยงช้าง เขาอยู่กันแบบนี้ครับ ช้างทรมานหรือไม่ทรมาน แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ควานช้างคนเลี้ยงช้างคนที่สัมผัสกับช้าง คนที่อยู่กับช้างเป็นคนที่รู้ดีที่สุดครับ ไม่ใช่พวกนักเลงคีย์บอร์ดครับ ถ้าไม่รักช้างนะครับ ก็ไม่เลี้ยงแล้วก็ไม่มีใคร ที่จะ ตากแดดตากฝนนะครับ เดิน ผ่านป่า พาช้างเข้าในป่า เลี้ยงถึงขนาดนี้ครับถ้าไม่รักจริงครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนครับว่าคนมันจะขี้เกียจหรือว่ามันจะรักช้างแบบไหนนะครับ นะครับทุกคนไม่เหมือนกันครับ นะครับ ไม่ว่าควานช้างหรือ อาชีพอื่นๆก็ตามครับคนขับรถ อะไรตามแต่ครับคนขับแมคโครคนขับสิบล้อคนทางสวนคนตัดยางคนแทงปาล์มคนกรีดยาง ทุก หน่วยงานครับ มีการเตรียมงานมีการดูแลเอาใจใส่มีความรอบคอบไม่เหมือนกันครับ ครับ ตัวอย่างที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอามาใช้ครับแต่ว่า ตัวอย่างที่ดีนะครับควรที่เอา เยี่ยงอย่างไว้ก็สมควรเก็บรักษาสมควรดูเป็นตัวอย่างครับ แต่ว่าพวกที่ไลฟ์สดเข้าไอ้พวกที่คอมเมนต์เข้ามาบ้าบ้าปี้ปี้เปรตเปรตนั้น คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะครับ ไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช้างมีกี่เล็บ ช้าง หน้าตาเศร้าโศกหน้าตา ดุร้ายอารมณ์ไม่ดีเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยครับ แขน การทำงานมุมมองบางส่วนนะครับก็ว่าเป็นการทรมานช้าง ซึ่งพวกเรามองเป็นเรื่องตลกครับ แล้วก็ทุกคนพยายามเอามุมมองของช้าง ที่ ดูว่าสวยงามนะครับยืนอยู่ในป่าทอดโซ่ตัวเปล่าช้าง ธรรมชาติความน่ารักของช้างเอามา เพื่อที่จะเป็นจุดขายแล้วก็หากินทาง YouTube นะครับ หากินทางโลกโซเชียล หา เอฟ ซี เพื่อบริจาคสร้างความ สงสารนะครับ ส่วนมากไม่ได้ยุ่นกับความเป็นจริง ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ทำกันทุกวันนี้ครับ ช้างวิ่งช้างดุ อะไรต่ออะไรครับ คนที่อยู่กับช้างจริงๆครับ ถึงจะสามารถ สื่อออกให้เห็นชัดเจนได้ครับ คนที่ว่าหากินอยู่กับถีหากินกับช้างหา เอฟ ซี ไปบริจาคโรงช้างอาหารช้างพวกนี้ครับ พวกนี้หากินกับช้างจริงๆครับเนี่ยครับ คือเป็น เห็บไรก็ช้างกินครับ สร้างเฟซขึ้นมาเป็นรูปหมามั่งเป็นรูปแมวมั่ง คนหนึ่งประมาณสี่ห้าเฟซครับแล้วก็ กดไลค์เข้าไปเม้นในยูทง YouTube TikTok อะไรต่ออะไรครับเพื่อสร้างยอดแล้วก็ กินเงินส่วนนั้นครับนะครับบริจาคโรงช้างไปห้า คน ควานช้างที่ลำบากที่รู้เท้าไม่ถึงการครับแล้วก็ว่าจะสร้างโรงช้างให้ได้เงินมาห้าหมื่นให้ควานช้างสักหมื่นตัวเองกินเนี่ยสี่หมื่นครับนี่คือความสกปรกของพวก เลือบไรวงการช้างครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยคนที่รู้ทางก็ก็ตามทันคนที่ตามไม่ตามไม่ทันก็ นะครับมันก็พลอยก็กินกับพวกเราอยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย ทุกคน นะครับ เลี้ยงช้าง ต้อง รู้จักไตร่ตรองให้ดีนะครับทุกวันนี้ครับไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับความจริงใจได้ไม่มีครับน้อยมากครับ น้อยมากวงการช้างณปัจจุบันนี้ครับยุคโควิดนี้ครับได้เห็นอะไรกันมากมายครับ เพราะฉะนั้น อยากจะฝากทุกคนว่า ให้ช่วยกันดูแล รักษาทรัพย์สินช้างของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ถอยหลัง ช้างต้องทำงานทำการนะครับนี่ทำงานครึ่งวันหยุดสามสี่วันแล้วครับพายประเสริฐไม่ได้ทำงานที่ครับ แต่ว่าพวกเราเราไม่กลัวครับชีวิตความเป็นจริงการหลากไม้ได้ก็คือเราทำพอกำลังช้างพอประมาณช้างครับ เรามาลง YouTube เล่นกันโอ้โหมีคนคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายว่าทรมานช้างมันนู่นมันนี้พอเรามองเป็นเรื่องตลกกับว่าถอยยังอ่ะถอยไปตายถอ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 ย ถอยมาเมื่อไปไปไปกินยาลาไปเมื่อมาเมื่อมาเมื่อมากว้ามาเอ็ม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 ไปกว้า ไปกว้าอุ้ย ไปอยู่ไปไป ไปกว้าไปอุ้ยไปขึ้นกินยาวนี่เราไป เสียยาวเฉยไป ไปลูกไป ไป ไปอุ้ย นะครับ ไปไปไป ยุคโควิดนี่ครับ ต้องพาช้างเลี้ยงต้องพา ควานเลี้ยงครับแล้วก็อยู่กับ ธรรมชาติอยู่กับการทำงานครับ ไม้นิดเดียวแค่นั้นครับมู่มู่ครับช้างครับเรารู้ครับ ว่าเรารักช้างรักรถไม่รถ บางคนบอกว่าทำไมไม่รักทีละต้นส้มมุดนะครับนู่นไม้อยู่ข้างบนนู่นแล้วลากลงมานี่ครับลากลงมาที่ซ่องต้นซ้ำต้นสบายครับช้างครับลากลงครับลากลง แล้วทีนี้พวกก็ทำไมไม่เอาถอยหลังถอยไปเอากล้วยน้ำว้าแล้วถอยไปกว่า ครับทำไมไม่ลากทีละต้น ลากทีละต้นบ้าหรือครับ ลากมาทีละต้นไม้มันเบาไม้มันก็ ไหลตามร่างช้างมันก็ชนน้องช้างแล้วก็ช้างมันเบาครับ แล้วก็กว่าจะเดินขึ้นไปเอาได้สักเที่ยวครับใช้เวลาเป็นยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงครับมันคุ้มหรือครับ สมองปัญญาไม่มีเลยครับแล้วก็เม่นมัวมัวเม่นบาบาครับผมเอ็นเลยว่ารอตลกอย่างแรงครับแล้วก็พวกเราชอบลงยูทงยูทูบในในการทำงานความเป็นจริงลากไม้ได้ว่าได้เมื่อมาเอ็มเมื่อมาเอ็มว่าได้ ว่าได้เมื่อมาคว้ามาเอ็มเมื่อ คว้ามาเมื่อไปเอากวนมาก็แล้ว คว้าเมื่อเอ็ม มาเอ้ย ไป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  นะครับ เนี่ยครับมีกล้องที่บ้านช้างให้เนี่ยครับที่ว่ากลาไล่พายอุ้ย กลาโพดนะครับ กลาไล่กลาโพดนะครับ อยู่ในรูปแบบความเป็นจริงของแบบนี้คนอื่นไม่ไม่ห้านครับกลัวคนอื่นมองกลัวพวกโลกสวยมองว่าฝรั่งมองว่าทรมานช้าง ภาพผลของช้างเสียมเสียตรงไหนครับ ผมบอกแล้วว่าปอปู ตานาอานู่นเป็นคนที่สอนให้เราเลี้ยงช้างรู้จักช้างครับ พวกมันไม่รู้มาจากไหนครับอยู่ๆไปให้ความสำคัญกับมันได้เปลือครับ ซึ่งผมมองเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าทุเรศครับ รู้ว่าวงเงินมหาศาลก็จริงแต่ พวกผมไม่เห็นไม่ไม่เยียบไม่เยียบข้าม ความเป็นมาตรงนี้ครับที่ทำให้เรารู้จักช้างทำให้เรารักช้างเพราะใครครับไม่ข้ามตรงนี้เผื่อไปยิบเงินสกปรกของพวกโลกสวยพวกฝรั่งบาบานเด็ดขาดครับ นะครับ โอเคครับฝากไว้กันครับสวัสดีครับเดี๋ยวข้อยัดลำช้างก่อนครับไปกับตันครับเออเออไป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 